ครับผมนายชัยกรไม้ดีเป็นตัวละครตัวเอกในเรื่องนี้ครับรับบทเป็นเอ่อไอดอนครับก็รู้สึกเสียใจมากครับที่ได้เป็นกระเทยในวันนี้ครับแล้วก็พรุ่งนี้เขาจะว่ายังไงก็ไม่รู้ครับก็ฝากติดตามละครด้วยนะครับเรื่องเอ่อกระเทยหัวโปกครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุรชัดโลกิ ได้รับบทเป็นกระเทยนะครับ ฉายาไอ้ถากนะครับ <coughs> เอ่อ ภูมิใจ ภูมิสิ่งที่ภูมิใจนะครับอ๋อก็รู้สึกว่าก็ดีครับได้รับบทเป็นนี้ครับ <coughs> ก็ฝากหนังกระเทยหัวโปกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลดาแนบนวลค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นยายศรีแม่ของพระเอกค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะเอ่อรู้สึกสะใจค่ะ ในเรื่องนี้ก็ฝากติดตามผลงานเรื่องกระเทยหัวโปกของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราหกทับสามเอ่อจะทำเต็มที่แล้วก็ สุดๆแล้วค่ะแบบสะใจมาก ขอบคุณค่ะ
เอาเลย
นั่นนั่นอย่าไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อนางสาวฟารุสนน้ำคำค่ะ ในเรื่องนะคะได้รับบทเป็นฟ้าลั่นเปี้ยงค่ะ ความรู้สึกกับบทเหรอคะ เหมือนตัวเองมากค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมที่จะมาเล่นตลกกับเพื่อนๆในห้องค่ะ ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ฟ้าก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะ กระเทยหัวโปกของหกทับสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมนายอภิสิทธิ์ลือชัยรามนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นคำหลีนะครับ ความรู้สึกก็ดีครับ เยี่ยมจริงๆครับ ก็ฝากติดตามผลงานกระเทยหัวโปกด้วยนะครับขอบคุณครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือคุณนัทเหลิงนักแสดงเสริม คุณปุ๊กกี้ costume เสื้อผ้าแล้วก็คุณชายบอมนักแสดงตัวป่วนของเรื่องกระเทยหัวโปกนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ คุณต่ายกาญจนาฝ่ายจัดหาสถานที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นางเอกมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาผันสถิน วันนี้ดิฉันจะมาโปรโมทหนังเรื่องกระเทยหัวโปกค่ะ กระเทยหัวโปกของเรามีนักแสดงที่ดีและมีคุณภาพมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย Saropat Junlwong ครับ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ สำหรับโปรเจกต์กระเทยหัวโปกนะครับ เป็นงานสร้างสรรค์ของห้องมหกทับสามครับ เป็น พวกเราร่วมมือร่วมแรงกันมากครับ ใช้เวลาถ่ายทำประมาณสามวันครับ ทุนก็ ห้าหกพัน ไก่อีกสามสี่ตัว อ่า ก่อนหน้านี้เราได้นำแนะนำตัวละครไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับอ่าภาพยนตร์เรื่อง กระเทยหัวโปกจะเข้าฉาย ที่ห้องราชาวดี ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ครับ พี่เจษฎาล่ำซำ ผู้สนับสนุนใหญ่รายใหญ่ของเรา บริจาคไก่สามตัว น้ำอัดลมสองแก้ว ขอบคุณจริงครับ พี่เจษฎาล่ำซำครับ